แน่นอนหลักธรรมนี้เป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจ แล้วก็เป็นหลักธรรมที่พุทธเจ้าทรง ตรัสรู้ เป็นหลักธรรมแรกอย่างที่พูดไปทำไมพระองค์จึงค้นพบหลักธรรมอริยสัจสี่เป็นหลักธรรมแรกเพราะว่าหลักธรรมอริยสัจสี่มันเป็นเรื่องของความจริงอันประเสริฐสี่ประการ เธอท่องจำไว้เลยนะครับมันต้องจำให้ได้นะครับพื้นฐานอริยสัจสี่เนี่ยออกข้อสอบตั้งแต่เด็กยัน เธอจะไปสอบเข้าทำงานหรืออะไรเนี่ยเขาชอบเอามาถามทั้งสิ้นนะนะ <coughs> ความจริงในที่นี้ก็คือ เข้าใจเหตุผลว่าทำไม และทำอย่างไรหรือเราจึงจะพ้นทุกข์ได้ด้วยอริยสัจสี่นั่นเองเพราะพระองค์ไปบวชก็เพราะว่าต้องการจะพ้นทุกข์ไปดูกันนะครับ อันแรกคืออะไรอันแรกคือทุกข์ อ่าทุกข์คืออะไรนะครับ อันที่สองสมุทัยอันนี้เราจำได้แล้วแหละนะครับ แล้วก็สามนิโรธ และสี่ก็คือมรรคทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อ่าสี่ตัวนี้ก็คืออยู่ในอริยสัจสี่แล้วทุกข์มันคืออะไรล่ะทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจหรือความทุกข์ซึ่งเป็นปัญหาของชีวิตทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นอ่ะ เราไม่ส่งงานครูใช่ไหม อ่าเอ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 าประเด็นทุกข์ของเราคือเราเสียใจนะครับที่ไม่ได้เกรดสี่ อ่านี่คือทุกข์ของเราโอ้มันเราไม่ได้เกรดสี่เลยของครูอัดสี่วิชาเนี่ยดูดิ ติดรอหมดเลย <laughs> นะครับก็ไปดูในข้อที่สองพุทธเจ้าบอกว่าอันนี้ก็คือทุกข์ของเราแล้วครับความไม่สบายใจไม่สบายกายไม่สบายใจของเราเนี่ยมันก็คือทุกข์ สมุทัยของเราคืออะไร สมุทัยก็คือสาเหตุที่มันทำให้เกิดทุกข์นั้นสาเหตุนั้นมันคืออะไร เป็นเพราะเราไม่ส่งงานเป็นเพราะเราไม่เข้าเรียนเออนี่นั่นคือสาเหตุของมัน แล้วสาเหตุลึกไปกว่านั้นคืออะไรเป็นเพราะเราไม่ใส่ใจ เราขาดความใส่ใจขาดความรับผิดชอบ หรือสาเหตุของเราเกิดจากเราไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ เรามีความ ขาดตกบกพร่องในเรื่องของ การใช้อินเทอร์เน็ตเออเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่สำคัญ นิโรธไปดูนิโรธนิโรธคือความดับทุกข์หรือปัญหาภาวะปัญหาหมดไป นั่นคือเป้าหมายนิโรธวางไว้คือเป้าหมายเราเป้าหมายของเราคืออะไรต้องการได้เกรดสี่ต้องการมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนในแต่ละวิชา นั่นคือเป้าหมายที่เราวางไว้เป็นภาพฝันในอากาศที่เราต้องต้องการพ้นจากทุกข์ก็คือสิ่งตรงกันข้ามกับทุกข์นั่นเอง อ่าก็คือต้องการได้เกรดสี่ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ อ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วเราจะไปถึงนิโรธได้อย่างไรล่ะ ในเมื่อเราเข้าใจความทุกข์เข้าใจสมุทัยแล้ว เราต้องการจะมุ่งไปสู่นิโรธได้เราต้องเดินตามขั้นบันไดของมรรค มรรคก็คือหนทางอ่าหนทางในการดับทุกข์นั่นเองที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาชีวิตได้ทั้งหมดพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสรุปแล้วก็สอนออกมาเป็นแปดข้อซึ่งมันถ้านักเรียนเคยฟังหลักธรรมที่สำคัญก็จะอยู่ในหลักธรรมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยก็จะมีการอธิบายมรรคไว้ครบถ้วนเลยนะครับมรรคแปดมีอะไรบ้างสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือแปดข้อ หลักๆถ้าแปลง่ายๆคือก็คือเห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบ ทำการงานชอบเลี้ยงชีพชอบ มีความพาเพียรพยายามชอบแล้วก็ระลึกตัวเองมีระลึกตัวเองมีสติชอบนะครับ และที่สำคัญคือต้องมีความตั้งมั่นตั้งใจชอบก็คือสมาธิ เนี่ยเห็นไหมฮะ มรรคแปดเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกข์ของมนุษย์ได้ทั้งหมด ถ้าเราเอาไปใช้จริงๆจังๆนะฮะ ส่วนใหญ่คนเรามักจะไม่ค่อย สนใจหรอกมักจะมองข้ามนะครับเราก็จะแก้ปัญหานั้นไม่ได้นะครับ พุทธเจ้าท่านทรงครบไว้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคอันนี้คือ อริยสัจสี่ที่เราจะต้องไปเขียนสรุปนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของที่เราจะเรียนเจาะลึกบ้างว่าเราจะใช้อริยสัจสี่เนี่ยเป็นตัว main point ในการเรียนเนื้อหาหลักธรรมต่างๆที่อยู่บรรจุอยู่ในอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยไปดูทุกเนี่ย เราจะเรียกกันว่าธรรมเป็นธรรมที่ควรรู้คือรู้เราต้องรู้เท่าทันมัน ต้องรู้เท่าทันในความทุกข์ มีหลักธรรมที่เราจะต้องไปเรียนต่อก็คือหลักธรรมเรื่องของขันธ์ห้าแล้วก็ธาตุสี่ ขันธ์ห้ามันคืออะไรนะครับธาตุสี่คืออะไรเดี๋ยวในเนื้อหามีนะครับวันนี้เราจะเรียนใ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 นสองประเด็นอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือธรรมที่เราควรรู้ขันธ์ห้ากับธาตุสี่จำไว้ดีนะฮะ ต่อไปก็คือ สมุทัยวันนี้เราจะได้เรียนสองอันนี้ก่อนนะครับ ธรรมที่ควรละเมื่อกี้ธรรมที่ควรรู้รู้เท่าทันแล้วเราก็ควร จะละด้วยอะไรบ้างอะที่เราควรจะละทิ้งก็คือเรื่องของ กรรม กับอบายมุขหก กรรมในที่นี้หมายถึงกรรม กรรมชั่วนะฮะ แต่กรรมดีเนี่ยเราควรทำแต่ว่าเราก็ควรจะคือเขาหลักๆก็คือจะเน้นไปให้เราละในในสิ่งที่เราเป็นกรรมชั่วแล้วก็อบายมุขหกข้อ อ่าเดี๋ยวเราจะไปได้ไปเรียนกันนะครับในส่วน ในส่วนต่ออ่าในส่วนต่อ ที่เราจะได้เรียนในวันศุกร์ก็คือนิโรธก็คือธรรมที่ควรบรรลุบรรลุคือธรรมที่เราควรที่จะไปถึงเป้าหมาย อ่าเราจะไปถึงเป้าเราควรจะต้องไปถึงเป้าหมายก็คือนิโรธมีหลักธรรมที่บรรจุอยู่ในนี้ก็คือสุขสองกับขีหิสุข อ่าสองหลักธรรมนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนนะครับ และหลังจากนั้นก็คือหลักธรรมที่เป็นมรรค มรรคคือธรรมที่ควรเจริญ เจริญคือธรรมที่เราควรจะ ปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ ไอ้เมื่อกี้คือเป้าหมายคือธรรมที่เราควรจะไปบรรลุ คือเราต้องการจะไปถึงสุขสองและคิหิสุข จะไปได้อย่างไรล่ะ ไปได้เราก็ต้องไปมรรคก็คือมรรคคือธรรมที่ควรเจริญหรือธรรมที่เราควรจะปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ก็คือไตรสิกขากรรมฐานประธานสี่โกศลสามแล้วก็มงคลสามสิบแปด มงคลสามสิบแปดนี่เราไม่ได้เรียนทั้งสามสิบแปดอันนะ แต่จริงๆแล้วนะเขาเฉลี่ยให้พวกเราเรียนปีละสามข้อสามข้อในชั้นม.หนึ่ง ก็ได้เรียนอีกสามข้อ นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป.หนึ่ง แล้วแหละ แต่จำกันไม่ได้แล้วสิ จะสมหน้าใครดีเนี่ยสมหน้าตัวเองหรือสมหน้าครู อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดเดี๋ยววันนี้เราเรียนครึ่งบนก่อนก็คือทุกข์แล้วก็สมุทัย จำไว้เลยว่าทุกข์ก็คือธรรมที่ควรรู้รู้เท่าทัน สมุทัยก็คือธรรมที่ควรละ ละทิ้งมันซะ อย่าไปทำอ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะไปดูกันในเนื้อหาอันนี้ครูก็สรุปมาให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราดูชัดขึ้นนะครับหรือว่าจะดูงงขึ้นก็ไม่รู้นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับอ่า